สวัสดีค่ะ ดิฉันสิตา นวดารา รหัส 936 ชำนาญเลข7ตัว9ฐาน โหราศาสตร์ไทยและไพ่ยิปซี ใครที่มีปัญหาเรื่องการงาน การเงิน ความรัก เชิญปรึกษาดิฉันได้ค่ะ เคยเจอค่ะ เธอเป็นร่างทรงค่ะ โทรมาปรึกษาดวงกับอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ก็สงสัยก็ถามเธอว่า อ้าว ก็ดูดวงลูกค้ามาตั้งเยอะแยะแล้ว ทำไมไม่ดูดวงตัวเองเล่า เขาบอกว่าไม่สามารถดูได้ ข้างบนเขาไม่ยอม อาจารย์ก็เลยดูดวงให้เธอค่ะ ตามศาสตร์ที่อาจารย์เรียนมา ก็เป็นที่พอใจของเธอมากๆค่ะ รับรู้เรื่องราวในปัจจุบันเพื่อเตรียมพร้อมสู่อนาคตที่ดีกว่ากับดิฉันสิตา นวดารา โทร 1900-111-084 รหัส 936 ค่ะ